อ่าครับสวัสดีครับอ่าสำหรับพี่น้องมือใหม่หรือว่าอ่าพ่อบ้านนะครับ อ่าที่ได้ทำการเปลี่ยนสปริงโช้คแล้ว <coughs> ปรากฏว่า ถังยังเขย่าอยู่นะครับอ่า อ่าปกติ ถังเขย่าก็มาจากสปริงโช้คได้เหมือนกันนะครับ หลังจากที่พี่น้องมือใหม่ได้ทำการเปลี่ยนโช้คแล้ว ปรากฏว่าถังเขย่าเหมือนเดิม เช็คทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับ <coughs> ไม่ว่าจะเป็น ชุดคลัตช์ชุดเกียร์ก็ปกติดีนะครับกากบาทก็ไม่หักถังก็ไม่หลวมนะครับ แต่ทำไมถึงถังเขย่าได้ ต่อมาได้ทำการเปลี่ยนโช้คอีก <coughs> มันก็ยังเขย่าอีกนะครับเพราะฉะนั้น ผมจะมาพาพี่น้องมือใหม่หรือพ่อบ้านนะครับเข้ามาดูความแตกต่างของสปริงโช้คว่า สิ่งที่เรายังมองไม่เห็นมันยังอยู่ในนั้นอีกนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่เคยสังเกตเราจะไม่รู้เลยว่า มันมีความแตกต่างนะครับ โดยปกติทั่วไปนะครับ หูหิ้วด้านหลังนะครับ เขาจะมีสีประจำไว้นะครับเช่นคู่นี้นะครับ สีน้ำเงินสีขาวนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ถ้าพี่น้องไปซื้อมาใหม่นะครับ <coughs> มันจะเป็นสีเดียวกันหมดนะครับ เมื่อมันเป็นสีเดียวกันหมดประกอบกับ สี่เส้นนี้นะครับ มีความยาวสั้นยาวเท่ากันหมดนะครับทีนี้เราก็ไม่รู้ไม่เข้าใจ หลังจากที่เราไปประกอบเข้าเครื่องแล้วปุ๊บเนี่ยครับ ปรากฏว่าถังเขย่าถังกระโดด <coughs> ถังแกว่ง มันมาจากสปริงโช้คนี้อีกได้เหมือนเดิมนะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนใหม่แล้วทำไมมันเขย่าอีกได้เนี่ย โอ้โหอุตส่าห์เปลี่ยนใหม่แท้ๆนะครับ อ่าผมจะพาพี่น้องมาดูว่า มันมีปัญหามาจากตรงไหนที่พี่น้องหลายท่านยังไม่เข้าใจว่าอ้าว ที่แท้มันมาจากตัวนี้นี่เองนะครับความแตกต่างของโช้คเนี่ยครับ มันมีอยู่ในตัวของมันเลยนะครับถ้าเราไม่เข้าใจบางครั้งเราอาจจะสลับ <coughs> อ่าสลับสปริงตรงนั้นตรงนี้ไปเพราะเราเลยเห็นว่า มันสั้นยาวเท่ากันเอาอันไหนใส่ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น ให้พี่น้องเข้าไปสังเกตดูสปริงโช้คของมันด้านใน ความแตกต่างของมันจะอยู่ตรงนั้น ครับ สี่เส้นนี้นะครับมันมาพร้อมกันอยู่ในถังเดียวกันนะครับใช้งานพร้อมกัน นะครับสั้นยาวก็เท่ากันทีนี้ความแตกต่างของมันผมจะพามาดูว่า อยู่ตรงไหนนะครับเพราะพี่น้องหลายท่านอ่างงว่าสั้นยาวก็เท่ากันทุกอย่างเหมือนกันหมดทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นได้อีกนะครับสาเหตุของมันก็คือ อ่าสปริงไม่เหมือนกันนะครับอ่านี่นะครับอ้าวสปริง มาชุดเดียวกันแท้ๆแต่สปริงสั้นยาวไม่เท่ากันนะครับ สี่เส้นนี้มาด้วยกันนะครับเนี่ยครับอ้าวทีนี้ครับ สี่เส้นมาด้วยกันแต่ไอ้สีใสๆนะครับ มีความยาวกว่าและมีความหนากว่าแสดงว่าตัวนี้มีการรับน้ำหนักมากกว่านะครับ ส่วนไอ้สีดำตัวนี้ครับมาด้วยกันแท้ๆนะครับ แต่มีความบางกว่า และสั้นกว่าไปนิดนึง นะครับแสดงว่าสปริงโชคเนี่ยมีปัญหา <coughs> ถ้าเกิด เรา ไม่สังเกตดูสปริงนะครับไม่สังเกตดูสปริงว่าสปริงคู่ไหนจะเป็นคู่ไหนนะครับเรามาดูความสั้นความยาวของมันถ้าเราไม่เข้าใจตัวนี้เราไม่ได้มองด้านในของมันเราจะมามองเพียงแต่ว่าสั้นยาวเท่ากันเลยนะครับโดยเฉพาะบางรุ่นเขาจะไม่มีสี <coughs> ออกมาให้เราเห็นแบบนี้นะครับเขาไม่ได้หมายไว้ว่าอันนี้สีน้ำเงินคู่นี้อันนี้สีขาว ปัจจุบันเนี้ยมันจะเป็นสีเดียวกันหมดนะครับทีนี้เราต้องมาสังเกตดูสปริงด้านในนะครับว่าสปริงด้านในของมันต่างกัน อันนี้เส้นใหญ่ <laughs> ยาวกว่านะครับหนากว่า อันนี้เส้นเล็กกว่าและสั้นกว่าไปนิดนึงอ่าแสดงว่า สองสองอ่าสองคู่นี้นะครับ มันจะต้องอยู่กันคนละทิศละทางคนละด้านกันไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังเราก็สลับดูว่าด้านไหนที่มันทำงานได้โอเคนะครับ ถ้าเรามามัวมองแต่ว่าเอ้ยสั้นยาวเท่ากันเลยไม่มีปัญหาหรอกใช้ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นความแตกต่างของสปริงเนี่ยเราจะต้องดูก่อนนะครับเนี่ยนะครับอ้าว พี่น้องมือใหม่สังเกตดูให้ดีนะครับ อันนี้หนากว่า ยาวกว่าไปนิดนึงอันนี้อ่าเล็กกว่าแล้วก็สั้นกว่าไปนิดนึง <coughs> แสดงว่า สองคู่นี้จะต้องอยู่คนละทางกันไม่ว่าจะอยู่ด้านหน้าหรือด้านหลังเราก็สลับเอาได้นะครับอ่าเห็น